จากสถานการณ์ที่เตี่ยสามารถแก้ปัญหาจากโรคที่ทำให้ปลาตายได้สำเร็จ ทำให้เตี่ยเริ่มมั่นใจมากขึ้นกับอาชีพนี้ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตอนปลายปี เตี่ยตัดสินใจที่จะทุ่มลงทุนแบบหมดหน้าตัก เพราะเตี่ยมั่นใจว่าแก้ปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้ มันก็จะทำให้ราคาปลานั้นค่อนข้างสูง จึงเป็นโอกาสในการที่จะทำกำไรของเรา เมื่อมองเห็นลู่ทางชัดเจนเช่นนั้นเตี่ยจึงตัดสินใจสั่งพันธุ์ปลาเข้ามาแบบมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ จำได้ว่าปีนั้นเราสั่งพันธุ์ปลาเข้ามาสามเที่ยวบิน ถ้าคิดเป็นมูลค่าเฉพาะพันธุ์ปลาอย่างเดียวตกหนึ่งล้านบาท เนื่องจากค่าเงินที่อ่อนลงทำให้การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศต้องเพิ่มมูลค่าขึ้น ตอนนั้นราคาปลาที่เราซื้อเข้ามาสูงกว่าทุกปีนิดหน่อย ผมยังจำได้ดี ทุกครั้งที่เราสั่งเข้ามาถึงแม้ว่าราคาจะขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เกินตัวละ ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ครั้งสุดท้ายที่สั่งเข้ามาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ตัวละ สามสิบ สตางค์ วันที่เครื่องบินนำปลามาถึง การลำเลียงพันธุ์ปลามาถึงเราเป็นช่วงเวลาเย็น กว่าจะทำงานจนเสร็จ วันนั้นวุ่นกันจนเกือบสว่าง เรียกว่าต้องจุดตะเกียงเจ้าพายุทำงานกันทั้งคืน ไม่รู้กี่ดวงต่อกี่ดวง สว่างไสวไปหมด ยุคนั้นการสั่งสินค้าต้องสั่งผ่านภาครัฐ อย่างของเราการสั่งพันธุ์ปลาก็ต้องสั่งผ่านกระทรวงเกษตร เจ้าหน้าที่นั้นก็ตั้งคำถามกับเตี่ย ผมยังจำได้ชัดเจน เขาถามว่า เฒ่าแก่ ทำไมถึงมั่นใจนัก สั่งทีเดียวมากมายขนาดนี้ ในขณะที่คนอื่นไม่มีใครเขากล้าสั่งเลย ปีนี้เขากลัวเรื่องปลาตัวเน่ากัน ทำไมเฒ่าแก่ถึงไม่กลัว เตี่ยก็ตอบในทำนองว่า ที่ผ่านมาเพราะเขาทดลองนิวเคลียร์กันเยอะ ปีนี้น่าจะไม่เป็นไรแล้วมั้ง ก่อนที่เตี่ยจะสั่งปลาเข้ามาตามจำนวนที่บอก ก็ได้ไปติดต่อกับห้างร้านต่างๆที่ขายอาหารปลา หรือว่าสิ่งของต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ โดยเฉพาะฟาร์มไก่ที่เราต้องซื้อไข่ไก่มาเป็นจำนวนมาก กับโรงกลั่นน้ำมันถั่ว ซึ่งเราต้องซื้อกากถั่วลิสงมากมายมาเลี้ยงปลาตอนโตขึ้น ช่วงเวลานั้นแหละที่จะสิ้นเปลืองค่าอาหารมาก เมื่อเราสั่งลูกปลาจำนวนมาก เงินของเราจะจมอยู่ที่พันธุ์ปลาเหล่านั้นเป็นส่วนใหญ่ จึงจำเป็นต้องขอเครดิตกับทางร้านที่จำหน่ายอาหารปลาให้เราไว้ก่อน ซึ่งทุกแห่งก็ยินดีที่จะให้เครดิตกับเรา เนื่องจากเป็นลูกค้ากันมาอย่างซื่อตรงยาวนาน ทุกอย่างดูเหมือนจะดีแต่เรื่องนั้นก็ไม่ใช่ง่าย ในปีนั้นเองจู่ๆจอมพลสฤษดิ์ก็ปฏิวัติจอมพลป.พิบูลสงครามสำเร็จ จอมพลสฤษดิ์นั้นฝักใฝ่อเมริกาต่อต้านประเทศจีนชัดเจน ตอนนั้นจอมพลสฤษดิ์ได้สั่งห้ามไม่ให้สินค้าจีนเข้ามาในประเทศไทยโดยสิ้นเชิง เรื่องนี้จึงทำให้เตี่ยต้องคิดไปข้างหน้าเพราะกังวลว่าจะไม่สามารถสั่งพันธุ์ปลาเข้ามาได้อีกแล้ว จึงคิดที่จะเพาะพันธุ์ปลาเองในประเทศไทย เตี่ยจึงเดินทางไปสำรวจหาแหล่งที่จะเพาะพันธุ์ปลาโดยเลือกที่จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ เตี่ยบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีอากาศที่ใกล้เคียงกับประเทศจีน ก็หวังว่าจะสามารถเพาะพันธุ์ปลาเองได้ ในขณะนั้นภาคเหนืออากาศหนาวมาก การเตรียมการนั้นทำให้ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นอีกเพราะต้องไปหาซื้อที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินสมัยนั้นก็ไม่ได้แพงอะไร ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลามาจากเมืองจีนก็เลยไปขอที่กระทรวงเกษตรว่าขอผ่อนผันเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาเข้ามา กระทรวงเกษตรก็ทำเรื่องขออนุมัติโดยเฉพาะ เมื่อได้รับการอนุมัติเตี่ยจึงสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาประมาณสามสิบตัว ตอนที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถูกนำเข้ามานั้นผมจำได้ว่า ปลาตัวใหญ่มากเห็นแล้วตกใจ ตัวหนึ่งน่าจะใกล้เคียงกับปลาบึกที่จับได้ในขณะนี้ตัวละหลายสิบกิโลกรัม ช่วงนั้นเตี่ยวุ่นมาก เหนื่อยทุกอย่างเพราะต้องวิ่งเต้นติดต่อมากมายแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ความพร้อมในทุกเรื่องแทบว่าจะไม่มีที่ติ เหลืออีกเพียงเรื่องเดียวที่เตี่ยต้องคอยดูผลก็คือการผสมพันธุ์ปลา เตี่ยติดต่อกับกระทรวงเกษตรให้มาช่วยทำการผสมพันธุ์ปลาให้ กะว่าเมื่อผสมเสร็จก็จะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปปล่อยที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นอากาศเย็นจะเข้ากับความคุ้นเคยของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาจะเหมือนกับว่าอยู่ในสถานที่ดั้งเดิมที่เมืองจีน ทุกอย่างถูกจัดทำถูกเตรียมไว้หมดด้วยความรอบคอบเตี่ยนั้นมีการคิดมีการวางแผนที่เป็นระบบทุกอย่างก็ดูเหมือนจะราบรื่นจนไม่มีที่ติ ลูกปลาที่เลี้ยงเอาไว้ก็เจริญเติบโตจนเกือบจะขายได้แล้ว ตอนนั้นมีพวกบ่อปลาที่จะมาขอซื้อต่อเพื่อไปเลี้ยงเป็นปลาใหญ่มาขอทำสัญญาโดยขอผูกราคาเอาไว้ว่าขอให้เตี่ยขายเท่ากับปีก่อนก็คือตัวละสิบสองบาทเตี่ยก็ไม่ยอมตกลงกับใคร บอกว่ารอเอาไว้ตอนจับแล้วค่อยคุยกันเรื่องราคา ตอนนั้นเตี่ยบอกกับพวกเราว่า ปีนี้มันไม่ใช่ราคาสิบสองบาทแล้วเพราะอย่างน้อยมันต้องตัวละยี่สิบบาท เตี่ยบอกว่า ปีนี้พวกเราจะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว อย่างน้อยมูลค่าปลาในบ่อก็ต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท ซึ่งเงินขนาดนั้นในช่วงยุคนั้นต้องบอกว่ามันมากมายมหาศาล ยังจำได้ดีว่าตอนกลางคืนเตี่ยต้องจ้างยามมาเฝ้าบ่อปลาหลายคน เดินยามกันทั้งคืนเพราะกลัวจะมีคนมาขโมยปลา ทุกอย่างดูเหมือนสวยงามและเลิศหรูไปหมด ในขณะนั้นก็มองว่าครอบครัวของเราคงจะได้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากการดิ้นรนต่อสู้จากการทำงานอย่างหนักของเตี่ย ความผิดพลาดจากการขายสวนยางที่หนองแตงโมอำเภอแกลงเป็นอันว่าลบไปได้เลยเพราะครอบครัวของเรากำลังมีอนาคตที่ดีกว่ารออยู่ข้างหน้า แต่แล้วก็เกิดเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเราต้องเผชิญชะตากรรมกับคำว่าล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งมันทำลายทั้งอนาคตและความฝันของทุกคนจนสิ้นเชิง